ทีแรกมาแล้วมาจอดตรงเนี้ยแต่คนรถมันเยอะ ไม่มีไฟแล้วโทรศัพท์ ทำกับข้าวเหรอเราจะไปทำตรงไหนได้ล่ะยาย ย้ายมาแล้ว
ถ่ายไหนมาเนี่ย หมดแล้วเหรอ
ยังไงอยู่ไปไหนเนี่ยเปิดครัวเหรอ
ค่ะเพราะว่าเพิ่งล้างเท้าท่านเสร็จ
อ๋อ
มีน้ำเหลืออะไรเดี๋ยว เขาเก็บ ตัวเองเก็บมา
ดีดีดี
จะมีเต็มไม่เต็มมั่ง
ครับผมครับผม
เลี้ยงต้มมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยวันนี้เหรอเคยอยู่หน้าห้องแล้วเหรอ
จ้าอ้าว ก็ลอง
พระอยู่ตรงไหนตรงนี้ เนี่ยเขาขาวมา เรียกที่เป็นอย่างนี้นะคะสาวป้าแต๋ว มีที่เดียวค่ะผาชอนแก้ว โรตีมีที่เดียวนะคะถ่ายรูปว่างๆแถวโรตี จะเป็นโรงยายมีอะไร
อันนี้โล แล้วก็ตี รวมเป็นโรตีอากาศเริ่มเย็นแล้ว เขามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ชาเกือบเขียว สีอ่อนฮะยังไม่เขียว อ้าว ฮัลโหลอาริกาโต ยัง กินที่ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่มีอันนี้ก็ชาเขียว ไม่ดีกันไม่รู้ไปไหน
ที่ออกมานะ
นะอันนี้ก็เป็นคนที่มา
รู้จักทางไปเดินเดินก่อนเดินก่อน คนในกระหลายคันบัดมาถอน
วันนี้มีพระธุดงค์มาที่นี่700กว่ารูปนะ800อ่ะรวมไปทั้งญาติโยมก็เป็นพันนะฮะ มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ บรรยากาศก็อาจจะคึกคืน สักนิดหนึ่ง นะ วัดเปิดนะฮะตอนนี้ ธุดงค์ที่ธุดงค์ก็ เสร็จภารกิจ
อยู่ที่เดิมไหม